สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวนะครับ MRE กองทัพบกไทยนะครับสำหรับวันนี้คือเมนูแกงเขียวหวานไก่นะครับ เป็นของ CP ผลิตให้กองทัพบกไทยนะครับ ในหน้าซองเนี่ยจะเขียนว่าเสบียงคอ MRE นะครับ เขาก็จะมีบอกข้าวมะลินะครับข้าวมะลิ300 กรัม แกงเขียวหวานไก่สับปะรดอบแห้งนะครับ กาแฟผงสำเร็จรูป ผงเกลือแร่ แล้วก็มีน้ำปลาพริกพริกป่นลูกอม แล้วก็ ช้อนยาวนะครับ มีมาให้ในซองนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูพร้อมๆกันเลย เรื่องรสชาติเนี่ยผม ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องมาชิมพร้อมๆกันเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ แกะออกมานะครับ ซองใหญ่สุด นี่จะเป็นข้าวหอมมะลินะครับ300 กรัม สามารถฉีกซองแล้วรับประทานได้ทันทีนะครับ ก็สามารถเอาไปอุ่นได้ นะครับ ต้มน้ำร้อน ให้เดือด100 องศา หรือไม่ก็เอาไมโครเวฟเข้าไมโครเวฟก็ได้นะครับ วางไว้ก่อน นะครับ ต่อมาครับเป็นแกงเขียวหวานไก่ นะครับ ควรบริโภคก่อนวันที่ 28 เดือน 2 ปี 2564 นะครับ ยังไม่หมดอายุ ต่อมาเป็น อะไรเนี่ย กาแฟซอง นะครับ มิสเตอร์คัพ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ต่อมาเป็น เกลือแร่นะครับ อันนี้เป็นสับปะรดอบแห้งนะครับ หน้าตานี่ แกนสับปะรดอบแห้ง 40 กรัมนะครับ ต่อมามีช้อน อันหนึ่ง พริก มีลูกอม เม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็พริกน้ำปลา อ๋อ มีลูกอมนะครับ 3 เม็ดนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ ดูพร้อมๆกันเลย นะครับ ข้าว เริ่มต้นที่ข้าวก่อนนะครับ ข้างใน ลักษณะเหมือนผมว่ามันเหมือนข้าวเหนียวนะ แต่ว่า มันก็เป็นก้อนๆนะครับเดี๋ยวเอาออกมา ฉีกออกมาก่อน ซองนี่เหนียวมากนะครับ มันออกยากจัง300 กรัมนะครับผมว่า สำหรับผู้ชาย อย่าง ผู้ชาย วัยรุ่นเนี่ยก็น่าจะกินได้อิ่มนะครับ เพียงพอต่อมานะครับเป็นแกงเขียวหวานไก่ ครับเดี๋ยว ฉีกซอง เป็นยังไงเนี่ย อันนี้เราไม่ได้อุ่นเลยนะครับเราแกะกินแบบดื้อๆเลยนะครับ เราจะดูรสชาติหก เทออกมานะครับโอ้มีไก่ประมาณ3ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ไว้ก่อน ต่อมานะครับเป็นแกงสับปะรดอบแห้งนะครับของหวาน นี่แล้วกัน ลักษณะมันก็เป็นก้อนๆเหลืองๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มีลูกอมนะครับลูกอมฮาร์ทบีทเราน่าจะคุ้นเคยกัน แล้วมีกาแฟนะครับ กาแฟ1ซอง เกลือแร่ เดี๋ยว เรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่านะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างข้าวเนี่ยค่อนข้างแข็ง นะครับค่อนข้างแข็งพอสมควรแต่ถ้าเอาไปอุ่นเนี่ยผมว่าน่าจะนิ่มกว่านี้นะครับ ลักษณะข้าวเนี่ยเหนียว ก็ปกตินะครับข้าวปกติ ทั่วไปนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลย รสชาติก็ ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะครับเป็นรสชาติข้าว ต่อมานะครับตัวแกง เดี๋ยวผมชิมน้ำหน่อย ใช้ได้นะครับเป็นแกงเขียวหวานเลยนะครับออกเผ็ด จะมีเผ็ดหวานหน่อยแล้วก็เผ็ดนิดนึงนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะ สำหรับเมนูนี้นะครับ แกงเขียวหวานไก่ ดู ต่อไปเป็นเนื้อไก่นะครับ ชิ้นใหญ่ ผมว่าน่าจะเพียงพอสำหรับหนึ่งมื้อนะครับ น่าจะอิ่มเพียงพอเลย นะครับ เหมือนกับที่ ร้านข้าวราดแกงทั่วไปนะครับรสชาติ ไม่ต่างกันเลยนะครับ กับปริมาณ กับรสชาติผมว่าโอเคนะ ผมให้ คะแนนสูงอยู่นะตอนแรกผมไม่เคยกินมาเลยนะครับ MRE ของทหารไทยเนี่ย ใช้ได้เลย เดี๋ยวต่อไปผมจะไปลองเนี่ยสับปะรด อร่อย หวาน ใช้ได้ ส่วนเกลือแร่กับกาแฟเนี่ยผมไม่ได้ลองนะครับก็คงจะเหมือนทั่วๆไป นะครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตทาน ให้หมดก่อนนะครับรู้สึกเสียดาย ครับสำหรับเมนู MRE แกงเขียวหวานไก่นะครับของทหารไทย ก็ได้ผมได้ชิมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือว่าได้กินรสชาติเนี่ยผม ให้7 เต็ม 10นะครับเรื่องปริมาณเรื่อง ขนาดเนี่ยผมว่าเพียงพอต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งมื้อแน่นอนนะครับ เผลอๆอาจจะอิ่มไปด้วยซ้ำนะครับกับ ของที่ให้มาในปริมาณนี้นะครับผมว่า ค่อนข้างโอเคนะครับให้คะแนน โดยรวมเนี่ยผมให้7 เต็ม 10นะครับถ้าไปเทียบกับ MRE ของอเมริกาหรือประเทศอื่นๆเนี่ยเราก็ค่อนข้างต้องยอมรับว่าเราค่อนข้างด้อยกว่านะครับแต่เรื่องรสชาติเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่าถูกปากคนไทยแน่นอนนะครับ สำหรับการรีวิวแกงเขียวหวานไก่นะครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ อยากจะให้ทุกท่านช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำรีวิว อันอื่นๆอีกนะครับ ก็คลิปแรกก็อาจจะแข็งๆนิดนึงหรืออาจจะพูด ไม่มีสคริปต์นะครับด้นสดเลย ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ